ยิงสลุดยิงสลุด ไอ้ดอกนั่นออกไม่พอแล้วมีหางออกมาด้วย ใครเห็นมั้งครับ เสียงหายเลยครับเสียงหายแล้วครับ
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
เสียงหายเหรอเสียงหายเหรอ อยู่ไหนอยู่บ้องตี้ครับบ้องตี้กาญจนบุรีครับ
อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุขอย่าชิงสุกก่อนหามอย่าพร่ามก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีเข้าตัวอย่าเอาชั่วให้คนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขาดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนัก
เข้ามาแก
อย่าพิทักษ์พาลชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมีนะครับ
อย่าลืมทานยา
ขยัน
อันนี้เราพูดถึงสัจธรรมนะครับใน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมีอย่างคุณบินอย่างพี่ไทยนี่นะฮะเมื่อก่อนนี่มาจากศูนย์เลยนะครับมาจากศูนย์
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังศูนย์ <laughs> มาจากศูนย์นะครับมาจากศูนย์จริงๆนะครับ ก็เนี่ยฮะก็รับอย่างเงี้ยจากคนที่เขามีนะครับเราก็พอมีแล้วเราก็ไม่ลืมนะครับเราไม่ลืมที่เรามาจากไหนเราไม่ลืมพระคุณที่ใครเคยมอบให้กับเรานะครับเราไม่ลืมพระคุณแต่ใคร เราไปทำอะไรให้ใครเราไม่เคย จำได้เลยนะครับว่าเราทำให้ใครบ้างแต่ใครทำให้เราเนี่ย เราไม่เคยลืมนะครับ
อย่าคบคนพาลอย่าจามตอนกินข้าว
โดนตัวไหนมาเนี่ย ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์คุณครูนะครับที่โรงเรียนบ้องตี้แห่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับขอชื่นชมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน สั่งสอนแล้วก็อบรมเด็กนักเรียนนะครับให้มีคุณภาพ
22%ครับเดี๋ยวช้าครับ
นะครับจริงๆนะฮะเด็กนักเรียนทุกคนนะครับดูแล้วด้วยความประพฤติด้วยการปฏิบัติตัวหรือว่า มีสัมมาคารวะนะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเวลาเดินผ่านเดินอะไรก้มศีรษะมีการไหว้มีการนอบน้อมนะครับนี่ถือว่า โรงเรียนบ้านนอกนะครับออกมาห่างไกลความเจริญ แล้วก็ชื่อบ้องตี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่า เป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จนะครับในการสั่งสอนดูแลลูกศิษย์ลูกหา นะครับขอชื่นชมท่านผู้อำนวยการและชื่นชม ครูบาอาจารย์ทุกๆคนนะครับ
คานหาเรื่อง
จริงๆแล้วปีนี้มีคนถามว่าทำไมไม่มีชุดเสื้อผ้าเด็กนักเรียน ก็ทางโรงเรียนบอกว่าบางครั้งโรงเรียนเนี่ย
ไอ้
เราจะค่อยไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็
พี่ยอดไปไหนวะ ยิ้มสายเนี่ย
ใส่แล้วคือบางทีป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ก็จะคนละอย่างกันนะครับก็เลยตัดปัญหาว่าโอเคจากเสื้อผ้าเราไม่ให้ไม่มีก็เป็นผ้าห่มนะครับเป็นผ้าห่มกันไป นะครับน้องจ๋าทุนการศึกษาเนี่ยอยู่ในซองนะคนละ10,000 บาทนะไปดูด้วยนะครับ
ไม่เหลือแล้วล่ะ รับมาซองแบนอย่างนี้ไม่เหลือแล้วล่ะ เหลือแต่ทุนขนมแล้วแหละ การศึกษาเอาไว้ก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะไม่ว่าจะเป็นคุณวรรณานะครับจากเจแปน ทุกปีนะครับก็ได้นำ ปัจจัยเข้าของต่างๆมามอบให้กับน้องๆปีที่แล้วก็ยังไปที่จังหวัดระนองนะครับ จังหวัดระนองสนุกสนานกันมากเป็นบ้านของคุณแม่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล ธัญธรแล้วก็น้องทัพทิมอัญญลิน
เททูนอีกแล้ว
น้องๆครับในซองนะมันมีสตังค์ด้วยนะน้องๆมันมีลอตเตอรี่ของพี่เขมรอยู่ด้านนู้นนะน้องๆนะ
ขยันทำคอนเทนต์ ขยันทำคอนเทนต์จริงๆชอบรังแกน้องครับชอบรังแกน้อง
550 น้องยังเหลือเงินอีกประมาณ500นะ
น่าสงสารครับถูกกระทำนะถูกพี่ไทยแกล้งขอร้อง
ลอตเตอรี่นะ ชุดละ550น้องยังมีเงินเหลืออยู่550เอาสิ550ได้ตั้ง30
อุ้ย
ล้านนะน้อง ดูเอาแล้วกัน
ขอบคุณน้องๆอาสาสมัครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเฉพาะกิจ
มาฮะเดี๋ยวโดนบล็อก
เฉพาะกิจนะครับของทางเหนือ
พูดถึงก็มาเลย
แล้วก็ ขอบคุณทาง
พิเศษแท้ๆ
เอ้น้องบี
จุดทวีวัฒนานะครับจุดทวีวัฒนา นำโดยวัฒนา01 02 03มากันหมดนะฮะขอบคุณมากๆที่ได้มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับแล้วเมื่อก่อนที่เราจะเข้ากันมานะครับมีจุดเดียวจุดทวี ขนของลง <laughs> ขนของลง ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการมีน้ำใจช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือประชาชนนะครับ อันนี้คือนักเรียนชั้นม.3 นะครับม.3 ที่นี่ตัวจะใหญ่มาก
เดี๋ยวใครที่รับทุนน่ะมาหาพี่ด้วยนะ
ทำไมครับ
เรา ทดสอบปัญญานิดนึงว่าเรียนเก่งจริงหรือเปล่า
เอ้ย
เขาบอกว่าเรียนเก่งไง
บางทีเรียนหนังสือไม่เก่งก็ได้รับทุนได้ สมัยเสียงมันอื้ออะอื้ออะตลอดเลย
ไม่เขาดีมันเก็บหมด ขอบคุณนักข่าวนะครับจากสปริงนิวทุกช่องนะครับคุณต้นประการ นะครับคนนี้ก็จะไปกับเรามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเหตุอะไรต่างๆนะครับ ข่าวต่างๆนะครับที่เราได้ออกอากาศเห็นให้พี่น้องประชาชนก็คนนี้คุณต้นนะครับคุณต้น เพราะว่าตอนนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่199อ๋อเมื่อกี้บอก190แสดงว่าขาดอยู่ประมาณหนึ่งคน อ๋อ งั้นให้โดนไปโดนนะโดนก็เรียนเก่ง ให้นะโดนเลย เอาปิ่นยาวเหรอ ปิ่นเขาก็เรียนเก่งนะ เรียนเต้นรำ
ขาดอีกกี่คนครับอาจารย์ครับเช็คให้หน่อยครับ หลับอยู่นะฮะหลับอยู่หน้าตารู้ว่าหลับ แต่ก็กลับมาได้ ตอนแรกหลับแต่กลับมาได้นะครับ
เอาต่อไปอาจารย์แจ็คยังไงต่อ มอบของเอา นะ เอาเด็กอนุบาลก่อน เดี๋ยวเด็กอนุบาลมารับของก่อนนะพวกเราต้องช่วยกันทุกคนนะครับ ต้องมีถุงแล้วก็ใส่ผ้าห่มใส่นู่นใส่นี่ไป
โอเค รถลูก
นะ
ขอบคุณมากนี่
อนุบาลมาก่อน แล้วสตังค์ที่จะมอบ200ที่ไหน มอบสตังค์ก่อน มอบสตังค์แล้วก็ไปเอาถุง แล้วก็เอาสตังค์ใส่ไปในถุง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเด็กจะถือจะหาย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เอาพวกเราเราแยกมาทางนี้เลยช่วยน้องๆยังไงน้องยกไม่ไหวหรอก
ไม่หายหรอกหายก็อยู่กับอาจารย์นั่นแหละ
ดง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 เขินดงเขินดงเขิน
เดี๋ยวมอบเงินให้เด็กๆอนุบาลก่อนครับ
นี่ครับเส้นสีคิ้วนะครับนี่แล้วรถพยาบาลนำหน้าคนนี้ขับนะครับนี
ทำไม่อ่ะ
นะครับ
ไปจนติดบางปะอินเลย
นี่
อ๋อ
หล่อสปอร์ตใจดีต้องโด่งครับโด่งนี่ครับ
เอาไปเรียกไงอย่างนี้ ไม่ใช่พวกเรา
โหช่วงนี้แย่มั้งอะ
น้องๆเมื่อนั้นมีไอศครีมทานด้วยนะไปแล้วไอศครีม
ท่านประธานมูลที่โลกกตัญญูนะครับท่านประธานมูลที่อยู่ท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับวันนี้
น้องๆพร้อมไปแล้วเดินไปเลย
นะครับท่านประธานนะครับเอา
มาแล้วนะพวกเรา
นะครับถุงยังชีพนะครับแล้วก็
น้องมาแล้ว
อุปกรณ์การเรียนมามอบนะครับ
น้องๆอาสานะช่วยด้วยนะฮะช่วยด้วย
ไหนสตังค์ใครแจก200เร็ว ตรงนี้ใคร ไม่เดี๋ยวดิน้องอย่าเพิ่งเอาถุงไอ้อันนี้ออกก่อนเดี๋ยวให้ประธานเขาไปแจกหลบตรงนั้นหลบเลยเคหลบเลยประธานก็ยืนแจก พาน้องไปแล้วสตังค์ไหน200เดี๋ยวรอตังค์ก่อน หนูนา จากนั้นเราพี่พรอ่ะ พี่พรเดี๋ยวแจกสตังค์เลยนะ มายืนเกาะอกเพื่ออะไรพี่จ๋า อะไรนะ ใช่ฮะต้องเอาเดี๋ยวน้องเอาถุงเสร็จปุ๊บเอาสตังค์ใส่ในถุง
คุณพรพิมลมั่นฤทัย
นะ 200นั่นแหละแล้วก็ไปรับผ้าห่มเดี๋ยวพี่ก็จะพารับผ้าห่มรับของไปเรื่อยๆเลย
อ๋อนั่ง
โอเค
รับตังค์
1 ซองต่อ1ถุงไป กระดับแรก
ไปนะครับไปแล้วครับพี่ๆนะครับไปเลยจับมือเลยครับจับมือน้องๆนะครับนี่คือขอโทษนะครับโทษครับ
คราวนี้ก็พาน้องมาเลยรับผ้าห่มเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับย้อนกลับมา
ไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร
น้องๆมีเยอะ น้องน้อยวันนี้ประมาณ800กว่าคนเกือบตกครั้งนะ
ไปกันต่อ ไปนะครับนี่พี่ๆใจดี
ก็เสร็จประมาณ 5 โมง
ตั้งแต่นะครับท่านพรพิมลมั่นฤทัยนะครับเป็นผู้มอบ
น้องเมื่อกี้ได้ตังค์แล้วมาซื้อลอตเตอรี่เลย
นะครับ เงินนะครับแล้วก็ท่าน
ผมว่าน่าจะ
ประธานมูลที่ร่วมกตัญญูมอบถุงให้นะครับคุณ หนูนานะครับมอบผ้าห่มนะ
ให้แก่น้องเอกพันธ์
เราแก้ข่าวนะครับตั๊กบงกชหน้าเหมือนนะครับหน้าเหมือนคุณหนูนาครับไม่ใช่คุณหนูนาหน้าเหมือนตั๊กบงกช
ระหว่างนี้เราเดินน้องก่อนนะ
<laughs> พี่หนูนาใจดีอะนี่นะครับนี่กับพี่หุย พี่หุยนะครับดีนะครับพี่หุยนะครับ แม่เดือนแม่เดือนนี่ แม่เดือนอันนี้แม่เดือนนะอันนี้พี่เปิ้ลนะ <laughs> น้องทับทิมนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลย โทษลูกโทษ ไอพี่แสงรอเด็กด้วยรอน้องด้วย นี่ครับแล้วก็น้องณดลนี่น้องณดลครับผมนี่น้องณดล
วันนี้บรรยากาศกำลังดีเดี๋ยวเราฟังคุณเอกพันธ์ร้องเพลง
ครับผม นี่ทีมของเราครับทีม เจ็ดสาวพินิหารนะครับแม่หนึ่งเจรัต นี่ครับน้องอ๋อมเจ็ดสาวพินิหารนี่ น้องอ๋อมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ลูกดูด้วยนะพี่ๆเขาเวลาดู
คนนี้สวยจริงคนนี้สวยจริงนี่น้องอ๋อมนี่สวยจริงนะ
สตางค์พี่ๆด้วย 100 นะ พี่ๆเขาอะ
ฝากติดตามด้วยครับน้องอ๋อมนะเข้าไปที่
ระวังนะลูกนะช่วงนี้เราสบโอกาส
TikTok นะครับฝากกดติดตามน้องอ๋อมด้วยนะครับ
โดยเฉพาะคนชื่อต้นคนชื่อนิ่ม
ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อยนะไลฟ์บ่อยน่ารักนะครับไลฟ์บ่อยนี่นะครับ
คนชื่อปุ้ยไม่มี
นี่น้องปิ่นอีกคน คนนี้ร้องเพลงเก่งคนนี้ร้องเพลงเก่ง คนนี้ร้องเพลงเก่งมากนะร้องดีร้องดีแต่ไม่ร้องดีกว่านะ <laughs> นี่น้องสไตล์คนนี่ที่คู่กันอันนี้